พากันบ้าไปหาเห็ดพี่น้องหลังจากที่เห็ดปวกออก พากันไปคนละสองรอบสามรอบ อันนี้พากันไปรอบที่สองเนี่ย อืม มันบ่ได้เนาะ พอไปรอบสองเพราะว่าคนเต็มป่า มื้อเช้านี้บ่มีไปนะบ่มีคนเด้บ่มีไปหาจักคน ไปกับแม่น้องเหมย หลังจากที่ลงคลิปไปแค่นั้นล่ะ รอบเที่ยงรอบบ่ายคนเต็มป่าว่าซั่นให้ก็แม่นงานวัด ยามใดยามนั้นบ่มีก็เลยบ่ได้ไปรอบสองในมื้อนี้กระตาเต็มซ้อนร้อนอยู่พากันไปหาเห็ดมาแล้วมันบ่ได้รอบสอง สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ๋าตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้ว สวัสดีจ้า
ไข่ไก่ก็มี
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเดี๋ยวลูกสวัสดีสวัสดีลูก
บ้า
ดีลืมแล้ว
สวัสดีจ้า
ลืมลูกสวัสดีค่ะค่ะลูก
น้องทำมากมาตะโรงเรียนบ่มีหมู่เล่น
สบายดี
หืยเลาะอยู่
สบายดีเบิ่งไก่กินได้กินข้าวไหม้ก้อนก้นแล้วนี่นะไก่นะ
ไก่กะขังแล้วพี่น้องจ๋า
ได้กินข้าวไหม้แล้ว
อีหยังเกี่ยวข้าวไหม้มาให้มันกินแล้ว
อืมข้าวเหือเด้
เอาคือมีไข่ไก่ทำนั่น เห็นบ่นะ
เอาไปเก็บไป
ไข่ไก่เห็นบ่นะอืม
ไม่ดอกไม้
มันไข่แล้ว พอช่วงนี้นะเข่าพี่น้อง เข่ามันออกเบิดแล้ว เนาะ เข่าเจแลนะกำลังอยากเหลือง ก็เลยได้ขังไก่ ขังก็ใส่ตะนางตะข่ายอันนี้ล่ะ ตะข่ายล้อมรั้วสวนผักเนาะ เอามาล้อมคอกไก่เกี่ยวเขาแล้วแล้วก็ปล่อย
ป้านักกระเดียบมันนักกระเดียบเลย
เพราะมันสิลงไปกินข้าวยายลี่ข้าวเจแหล่ผู้ออกก่อนเนาะ ต้องได้ขังเด้ เป็ดไก่เฮ็ดหยังได้ถุงหยังนี่เหรอได้ถุงอะหยัง
ลงในดอกไม้
บ้าได้ถุงอะหยังหืมแม่เพิ่นก็เป็นบ้าไปหาเห็ด <laughs> เบิดมือยังติดตานั่นหืม
เราบอกว่ายังติดอ่ะ
หันมาดู หันมาพี่
เบิ่งยังติดตานะ
หันมาพี่ ตาก็จะไปถือหยังบ่ตาซ้ำตาเน่า
ล่มเฮ้ย
ไปล่ม
เบิ่งเบิ่งมาเก็บเอาไปล้มนี่ล้มในข้อเขาล้มถือของเหล่นมันน่ะแหละ
มื้อนี้ไอ้ทำเก็บหมากอิหยังหุ่นไป
ไปไปไปเก็บไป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 
ไป เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง ยายรวยก็ไปหาเห็ดสองรอบสามรอบ
เพื่อมันขาดว่าเหี่ยวนะ
อืม ตั้งแต่เช้าพุ่น
โอ้
งัวกินเฮ้ย
งัวมันดึก
แต่กี้มันคือบ่เห็นกินสะงัวนะ
ยักษ์ตะกี้มันบอกกินบ่เพิ่นฮื้อหนาวเพิ่นมากินดึง
เอาบ่
แต่กี้น่ะบ่ได้กินอย่ายามันน้ำ
มันคายมันคายมันคาย
มันพระทานไปกันน้องเนาะ
แต่กี้น่ะงัวบ่ได้กินบัดนี้นี่มันมากินจนว่าใบก็บ่ได้ยัง
คนเริ่มเหี่ยว
แท้จริงน่ะหมากมันพาได้แก่มันเก็บไว้บ่ดนมันบ่ทันเน่า
เพื่อนพญาเลื่อนกับลายหมาคือกันเลย
อิหยังบ่แม่นเน่าแล้วบ่นั่นน่ะ
อืมหาแดดมันหล่น
ของมันบ่ทันได้แก่แล้วบัดทีนี้มันเก็บไว้บ่ดนได้
มันหาเด็ก
เออกินแล้วแล้วเนี่ย
เออมันยังอ่อนอยู่
ถ้าอยากเอาไป
แกงใช้ไก่กิน
นี่มันเน่าแล้วนะ
บ่เอาลูกมัน
กำกิน
เครือเดียวเป็นสิบกว่าลูกพี่น้อง
บ่บ่
อืมมันไปหน่อยจน
ไปลอกแล้วหนึ่งมากินได้วะ
หมักฟักได้
ได้มัน
นึ่งก็แซ่บนึ่งกินกับป่นกับแจ่ว ใส่แกงปลาแกงไก่
ไปเบิ่งเฮ็ดเพื่องด้วยนาง
ถ้าอาหารก็มัน
บ่ซุมนี่เครือเหงามันบ่ได้ขาดอย่าไปตัดเด้อซุมนะ
เออซุมนำบริษัทให้ซุมนี่กิน
โอ้ยมันสิเน่าแล้วนี่
มันเริ่มดึงกับสีเหี่ยวแบบนั้นแหละ
งัวดึงเครือมัน
แพงเลย
เมื่อพญาเลื่อนก็งามละก็มีหมากลายเลย
เบิ่งในหมากเกาะอยู่ มันเกิดเองนะพี่น้องบ่ได้ปลูกได้เนี่ยเงานี่เงาเดียวนี่เครือมันลามไปเนี่ย อุ้ย อุ้ยน่ะมันอันนั้นแล้วนี่นะ ตัดไปโลดนี่นะ งัวดึงมันนี่ขาดแล้วนะมันอันอันนั้น
ใช้เห็ดนะ
นี่ เบิ่งแน่ลูกนี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ
ใช้เห็ดนะลูก
หมักฟัก นี่เครือมันเนาะ เครือ
เห็ดมันออกแล้วจะกูเห็น
โอ้ยมันสิได้ตัดเบิ้ลแหละนะ
ใกล้สะ ถามเอารถเข็นมาอยู่เอา เห็ดเฟืองก็ออกแล้วแต่ว่ามันออกบ่หลายบางเทื่อก็ออก สี่ดอกห้าดอก ไก่มันสะ
เนี่ยไอ้แต่หอยมันสะ โอ้ยไปเบิ่งดูเห็ดเนี่ย เป็นน้ำหมากบ่แถวนั้น
กูควรจะนั่งที่ไทยมันตายหมดบ่
อันนี้เป็นหมักฟักน้อยเนี่ย
ลายหมากก็อยู่ในเนาะ
เออ สี่ห้าหน่วยพุ่นน่ะหมักผัก
อยู่ในพวก
แต่มันเป็นอันพันธุ์น้อยเด้อนี่ อืม พุ่น หมักหุ่งคุณยายก็ดกดกเบิ่งแน่พี่น้อง อ๋อ อันนี้สองสามปีแล้วนะจ๊ะอืม ปลูกจีมจีมกันอยู่พุ่น
ยามแรงแล้วจะหดน้ำยามแรงก็
เนาะต้นน้อยๆแน่นี่ก็เป็นเด้ แต่บ่มันงำกัน เนาะ มาเลาะเบิ่งหยัง เขาค้างไว้ในคอกเพราะว่าให้
มันอยากออกจากคอก
บ่อยากอยู่เด้
มันอยากไปนั่นก็ใหญ่
อยากไป ซุมื้อนี่
ใหญ่เลย
บ่ได้อยากอยู่ หน่อไม้ก็ยังออกอยู่เด้มื้อนั้นยายรวยแล้วตัดตัดต้ม หน่อไม้บงหวาน หน่อไม้ก็กอใหญ่ อันนี้หน่อไม้หน่อไม้อันนั้นเลี้ยงน้อง เออมันก็ยังออกหน่ออยู่เด้นะ
บ่แม่นให้สังไพ่บ่ตะกี้
หืมหน่อไม้เลี้ยงน้อง
เออ
หน่อไม้บงก็ ยังมีหน่ออยู่ ไปอยู่ไม่ทำรถเข็นนะ
เดี๋ยวช่องก่อไอ้หน่อไม้อันนี้ชุดไง
ไปเมื่อไป เมื่อ เมื่อไปเมื่อหากินข้าวไปหาโมงแล้ว
บวบหันหา แก้ไว้บวบนะตายคงจะเป็น
ไปเมื่อไปเมื่อหากินข้าวเร็วๆห้าโมงแล้ว
ก็เมื่อพาเบิ่งมันเทียบ
เอาไปผ้าหนึ่งรถ
มันดอกไหน
มันบ้านได้แก่มันยังอ่อนอยู่จักลูกบริตัดเบิดเด้
หักอันสิได้ตัดเบิดแล้วเบิ่งเครื่องอันนั้นเบิด
เบิ่งเนี่ย
ขวัญมัน
หมักฝักท่านผู้ชม
ไปยุ
ไปแกงใส่หมูใส่ไก่เนาะ เก็บไว้บ่ได้มันบ่แก่
ยายเขาแทนแหละคนละหน่วย ยังสิกินท่านท่านแล้วมันเน่า
แกงใส่ไก่นี่เนาะ ไก่ก็หลายหลายเด้อันนี้บ่ได้ขังเบิดที่พี่น้องมันอยู่อัน ฝั่งนั้นเนี่ยเป็ดเป็ดก็อยู่ฝั่งนั้น ไก่ เวลามันนอนมันก็เข้าไปในคอกกันล่ะขังรวมกันกับคอก มักมี่นี่ปิดไปซุปเนี่ยหลายหลาย ค่อยปิดมักน้อยมันถิ่มอยู่
เอายามาเลยหามาก่อยใช่ไหม ในกระเป๋าหนังไงน่ะ ยา ยาขาบงนี่กับอะไรนะ
ไปไปกินข้าว ดื้อเดี๋ยวบางแน่พี่น้องตาดัน จนเป็นแผล ดื้อเป็นลมฟาดใส่อหย่างบ่ อย่าเยอะ อย่ามันจำเป็นอย่าง
เอามาก่อนมาหวดหวด
ไป เมื่อกินข้าว เบิ่งในแม่เบาหมีนี่พี่น้องจ๋า ทั้งเก็บทั้งกวดทั้งจูดทั้งเผา
เพชรจะยื่นออกมาน้ำได้ชุก ที่จะปวดตกลงมานี่เออ
คุณยายผู้ไม่เคยอยู่เฉย ควนกลุ่มๆแล้วกวาดจูด
ขวดแก้วไหลลงนะ
สวัสดีคุณยาย เฮ็ดอีหยัง
สบายดีมันเปื้อนมันไหล
คลองน้ำเพิ่นนี่ล่ะ เบิ่งในพี่น้องขวดแก้วอยู่ลาวนะเขาเจ้าบ่ได้ซื้อให้เอาฟรีเขาเจ้าก็บ่เอา จักสิเอาไปถิ่มสิใดฮะนี่ ขวดแก้ว
ไหลลงแต่นี่มันจัด มันจะนอน
ยายบุญแล้วเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วบ่
เกลือก็ได้ดินนอกนั้นนะ
เป็ดไก่ก็ขังไว้เบิดแล้วเด้พี่น้องพุ่น พุ่นขังไว้ พวกเขายายลีข้างๆมันออกเบิดแล้ว หมากเสาวรสนี่ก็ดกดกมันหล่นอยู่เสมอมันสุก ลูกมันท่านผู้ชม เสาวรส เนาะคุณยายแล้วปลูก อืม อืม มันสุกแล้วมันก็หล่น เมื่อก่อนนะบ่มีมากกินเด้น้องทำก็มากกิน พากันซื้อว่าซั่นเวลาเห็นเขาเจ้าขาย ซุมื้อนี่เป็นหลายบ่มีฮอดคนกินมันสุกก็ได้มันหล่นพุ่นเห็นบ่ พุ่นเต็มอยู่เทิงพุ่นน่ะ เหลืองๆน่ะคือมันสุกแล้ว พุ่นมันหล่นข้างในพุ่นเต็มอยู่ นี่ แต่ว่าซื้อเขาเจ้าก็แพงอยู่เด้ พุ่นมันหล่นข้างในเต็มอยู่ บ่มีเสาหล่นโคบโคบลงมา เนาะ เบิ่งแน่พี่น้อง มันสุกหลาย ดึงเครือหล่นโคบโคบ เสาวรส แต่มันบ่เป็นพันธุ์อันลูกสีม่วงเนาะ อันนี้เป็นพันธุ์ สีขาวสุกแล้วมันเหลือง ผู้ใดที่มักกินส้มเปรี้ยวๆต้องเป็นอัน ก้อยแจ่วหวาน เขาขายแพงอยู่เด้ อยู่ในห้างเขาขายเป็นโล เจ็ดสิบแปดสิบบาท ในตลาดเขาขายถุงละยี่สิบบาท สวรส หมากกะทันหรือว่าพุทรา ปีนี้กระดกเด้อพี่น้อง ปลูกธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดยา เนาะ เนี่ย กำลังออกลูก กำลังเป็นดอก ต้องสิได้หาไม้มาค้ำไว้ เดี๋ยวมันล้มก็สิหักอีก ปีที่แล้วเป็นดกจนง่าหัก พอล้มแน่ก็หักเทื่อละกิ่งสองกิ่ง เป็นดอกเต็มอยู่ นี่ ต้นนี่ปลูก ห้าปีแล้ว อันนี้ผลไม้จากสวนของเรานะจ๊ะ เวลามีแล้วก็บ่อยาก ป๊าดโถลมพายุมาแล้วฝนสิตก ฝนจะตกแล้ว ลมพี่น้องลม ดู พายุมาอีกแล้วมืดฝนมาอีกแล้ว พอมืดมาตกบ่พอหานาที เฮ็ดหยังยายบุญ ล่างเห็ดปวก เห็ดปวกหน่อยเดียวหั่นละ มืดฝนมาอีกแล้วท่านผู้ชม อืม อืม ทั้งผลมืดดำมาแล้วเห็นบ่ มืดจังซี่นะมันบ่ได้ตกเด้ เมื่อวานทั้งมืดทั้งลม พอฝนตกมาละแป๊บเดียว บ่พอหานาที ลมเย็นๆ เดี๋ยวรอลุ้นว่าฝนมันสิตกแห้งบ่ อืม มืดดำมาแล้วนะตอนนี้ผุนลมพี่น้อง ลมแรงอยู่เด้อ คุณยายมาแม่ไปหาย่างเลาะอิหยังอีก ฝนจะมาแล้ว ลมปานนี้นะบ่ตกเด้อ เบิ่งแน่พี่น้องมันมืดดำมาก พี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี